อีกสักท่านครับที่จะกรุณาสุหลายได้นะครับแล้วก็วิทย์ ท่านโตนะครับเจ้าของเรื่อง เอาท่านเลยครับท่านทั้งสามท่านเลยครับ ทั้งสามท่านเลยครับทั้งสามท่านเลยครับแล้วก็สุดท้ายด้วยวิทย์กับโตเนาะ เป็นการเบิกฤกษ์เปิดพิธี น้ำที่ประมลนั้นนำมาจากวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ครับเป็นการถวายส่งน้ำ ก่อนจะทำพิธีสวงบวงสรวง ถวายสังเวย ก็ผมพราหมณ์ชัดชัยทองสวัสดิ์และอนุศาสนาจารย์จากกองทัพเรือขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติท่านผู้เป็นประธานจริงจริงเตที่จะประกาศปกป้องกระผมในนามของศิษย์วัดอรุณคือนายชัดชัยทองสวัสดิ์และต้องขอขอบคุณท่านอนุศาสนาจารย์ไว้ด้วยความเคารพนะครับ ท่านละห้าเก้าดอกครับ ครับ ถ้า เกี่ยวเยี่ยวด้วยท่านอีกส่งท่านละห้าดอก เก้าดอกโทษ จากที่เครื่องเซ่นไหว้นะครับที่ละหนึ่งดอกปักให้ตรงอย่าพลาดอย่าพิงที่เครื่องเซ่นไหว้ประกอบไปด้วยผลไม้ หมูเป็ดไก่กุ้งหอยปูปลาครับ ครับ ที่ละหนึ่งดอกครับท่านที่หนึ่งดอก ท่านประธานเริ่มจากหัวหมูหมายถึงความทำอะไรจะได้กล้วยหมูหมูแล้วก็กล้วย ครับต่อเลยครับส่งเลยครับส่งครับ นี่ครับนี่ครับ ที่ละหนึ่งดอกนะครับ ครับ ที่ละหนึ่งดอกนะครับ ต่อด้วยท่านโตเลยท่านโตมารับเลยจะได้ต่อเนื่องเร็ว ไม่เป็นไร มีใครอีกก็เชิญเลยนะครับ ท่านปักธูปแล้วกลับเรียนเชิญที่นั่งเลยนะครับ กลับเรียนที่นั่ง ครับถือธูปอยู่ปักเลยนะครับปักเลยครับไม่ต้องรอนะครับ ไม่ต้องรอนะครับ ปักให้ตรงอย่าพลาดอย่าพิงนะครับตอนนี้ท่าน